เวลาเราจะปลูกนะครับ ให้เรา ใช้มือครับทำเป็นหลุมนะครับ หลุมตรงกลางแบบนี้ครับ แล้วก็หย่อนต้นกล้าของเราลงไป แล้วก็กลบดินครับ กดดินนิดนึงครับ ไม่ต้องกดให้แน่นนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ ดูสิครับพริกจินดา กระถางนี้ครับ มันแออัดแล้วครับ เพราะว่ามันเยอะเหลือเกิน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการขยายนะครับ ขยายพริกจินดา เยอะๆแบบนี้ครับ มาใส่อีกหนึ่งกระถางนะครับ ด้วยวิธีง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมครับ เวลาเราขยายนะครับ มันจะได้ใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เห็นไหมครับว่าเวลาเราขยายแล้ว มันจะติด แล้วก็ ต้นมันก็จะงามแบบนี้ครับ ด้วยวิธีง่ายๆครับ ไปรับชมวิธีการขยาย ต้นพริก ด้วยกันเลยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะนี่นะครับนำ ต้นกล้วยหรือว่า สิ่งที่เราไม่ใช้นะครับ ก็คือต้นกล้วยนี่แหละครับ จะมา ลองก้นกระถางนะครับ จะทำให้พริกของเรางามนะครับ เวลาต้นกล้วยของเราเน่าไปนะครับ มันก็จะเป็นปุ๋ย บำรุงพริกทำให้พริกของเรา โตไว แข็งแรง อีกอย่างหนึ่งก็คือดินครับ อันนี้ดินผสมนะครับ เราผสมไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธี การแยกต้นพริกใส่ในกระถางด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เราใส่ต้นกล้วยลงไปครับ นี่ครับ เราใส่ประมาณนี้แล้วครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ดินลงไป ทับเลยนะครับ ครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราปลูกก่อน แล้วเราค่อยมารดน้ำนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ ให้เราค่อยๆนะครับ เวลาจะเอาแยกออกนะครับ ให้เราค่อยๆดึงออกนะครับ หรือว่าค่อยๆงัดออกนะครับ เพราะว่าจะทำให้ราก ของต้นพริกของเราเสียหายได้นะครับ ค่อยๆนะครับ เวลาเอาออกก็ให้ติดดินมาด้วยนะครับ แบบนี้ครับ ครับ เวลาเราจะปลูกนะครับ ให้เรา ใช้มือครับทำเป็นหลุมนะครับ หลุมตรงกลางแบบนี้ครับ แล้วก็หย่อนต้นกล้าของเราลงไป แล้วก็กลบดินครับ กดดินนิดนึงครับ ไม่ต้องกดให้แน่นนะครับ กดเพื่อให้มันอยู่ครับ อยู่ตรงกลางแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เปลือกไข่ลงไปด้วยครับ ในเปลือกไข่ก็จะประกอบไปด้วยแคลเซียมคาร์บอน และฟอสเฟต ที่มีคุณค่าประโยชน์มากมายนะครับ ของเยื่อหุ้มไข่คือโปรตีน และกรดอะมิโนนะครับทำให้ต้นพริกของเราเจริญเติบโตนะครับ ก่อนอื่นให้เรา ทำการทุบให้ละเอียดก่อนนะครับ จะทุบหรือว่านำไปตำก็ได้นะครับ นี่ครับ ให้เราโรยไปรอบๆเลยนะครับ โรยไปรอบๆต้นพริกอย่างนี้ครับ เพื่อที่เราจะเพิ่ม โปรตีน แคลเซียม ให้ต้นพริกของเราแข็งแรงนะครับ และอีกอย่างนึงก็คือไล่แมลงได้ด้วยนะครับ แมลงไม่เข้ามาใกล้ต้นพริกของเราแน่นอนครับ เสร็จแล้วให้เรานำน้ำมาราดรดเลยนะครับ ตอนแรกๆเราก็ราดรดเบาๆกันนะครับ เพราะว่าต้นพริกของเรายังไม่แข็งแรงนะครับ คุณผู้ชมครับ ราดรดแบบนี้ให้ชุ่มๆเลยนะครับ ครับราดรดแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวน้ำมันก็ซึมลงไปด้านล่างเองนะครับ นี่เห็นไหมครับเมื่อน้ำมันซึมไปด้านล่างแล้ว เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ในร่มก่อนนะครับ 1-2 วัน เพื่อที่จะทำให้ต้นกล้าของเราแข็งแรงก่อนนะครับ หรือว่าต้นพริกของเราแข็งแรงก่อนนะครับ แล้วเราค่อยนำออกแดด เพราะว่า ถ้าเรานำออกแดดเลยจะทำให้ต้นพริกของเราเหี่ยวเฉาได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการ ขยายพริก จากกระถางหนึ่ง มาใส่อีกกระถางหนึ่ง โดยวิธีง่ายๆครับ และไม่ยุ่งยากคุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ แบบนี้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ